วันนี้มาพบกับผมซาไปอีกแล้ว เอออันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาจาก สำเพ็ง อ่ะ มาเริ่มต้นด้วย <coughs> เค้กโรมิเนียนที่ซื้อมาจากร้านชวา แล้วก็ Hello Kitty หนึ่งอัน มาดูกันเลย เค้กโรมิเนียน slow ด้วย แล้วก็นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งสกุชชี่เค้กโรมิเนียนเมื่อกี้เป็นสองตา นี้ตาเดียว แล้วก็ Hello Kitty จากร้านร้านชวา Hello Kitty เป็นปัง slow เหมือนกัน ของแท้นะครับ อืม ต่อไปก็เป็นสกุชชี่แพ็ค อันละยี่สิบบาท มันเป็นโหล อันละยี่สิบบาทนะ เนี่ยมันก็จะเป็น อันละยี่สิบบาท ใช่ บนจะลาก มาเที่ยวก่อน ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็น ซูชิ นะว่าซูชินี่ ซูชิแล้วก็ ปังที่แบบโดนกิน นี่แหละ Hello Kitty นี่คนแก่ ฮาโลวีนสีฟ้า ตัวนัดเขียว ตัวนัดชาเขียว กดแสงแฟลชมันไม่เปิด แล้วก็ซูชิเอ้ยไม่ใช่ซูชิดิ ขนมปังอะไรไม่รู้อะแล้วก็ เห็ด สโลอยู่ ไม่ค่อยสโลนะ ยี่สิบ นะครับ ก็ขอขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ นะครับขอบคุณนี่ผมไม่ได้ซื้อมาจากร้านชวา ซื้อมาจากร้านข้างๆร้านชวา นะครับ ขอบคุณครับ